สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับปู่สิงห์ครับ ปู่สิงห์ เล่าความฝันให้ผมฟังว่า งวดนี้ ฝันเห็นผีแม่ออก มาบอกเลข บอกทั้งเลข เอาทั้งเข่ามาให้เฮาฉัน งวดที่ผ่านมามั้งครับปู่สิงห์ ไม่ได้ถูกเลขถูกหวยอะไรหรอกครับ แต่ว่า งวดนี้ปู่สิงห์อยากจะเล่าความฝันให้ฟัง มันเป็นความฝันที่แปลกๆมาก เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่าความฝันให้ฟังเลยครับเอาสั้นๆ แล้วก็จะพูดเลยครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมาปู่สิงห์ฝันว่า มีผู้หญิงโยมคนหนึ่ง สวยมากๆแต่ถ้าพูดถึงอายุ ก็น่าจะราวๆประมาณ 25-35 ถือปิ่นโตมา ผ่านกุฏิอาตมา แล้วเขาก็หันหลังกลับมา แล้วก็เอาปิ่นโตตัวนั้นแหละครับมาถวาย ให้กับปู่สิงห์ ช่วงเวลาในความฝันคือเป็นช่วงที่เวลาประมาณสัก 7 โมงเช้า ปู่สิงห์ คือปู่สิงห์กลับมาจากบิณฑบาตเสร็จปู่สิงห์ก็อยู่ในกุฏิของปู่ แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ อายุประมาณว่าครับ 25-35 นะเดินผ่านมาแล้วก็เอาปิ่นโต มาถวายให้ปู่สิงห์ ปู่สิงห์ ก็กำลังจะเตรียมตัว ไปศาลาใหญ่เพื่อที่ไปฉันข้าว ปู่สิงห์ก็เลยนั่งรับปิ่นโตผู้หญิงปริศนาคนนั้น แล้วผู้หญิงคนนั้นครับสวยมาก แต่งตัวนี้สะอาดสะอ้านมากเหมือนกับนางสาว สวยแบบงามงามแห้งๆนี่แหละ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยปู่สิงห์บอกสวยรูปร่างหน้าตาผิวพรรณการแต่งกายแต่งเนื้อทรงผมสวย แล้วก็นำปิ่นโตมาถวายปิ่นโตที่ว่าถือมาให้ปู่สิงห์เนี่ยคือมีทั้งหมด5ชั้น ปู่สิงห์รับไว้กับมือ หนักมาก หนักจริงๆหนักกว่าบาทของอาตมาอีกเพื่อนว่า คือผู้หญิงสวยมากรูปร่างเล็กๆเขาถือมาได้ยังไง แล้วปู่สิงห์เป็นคนที่รับปิ่นโตรูปนั้นคือปิ่นโตมันจะมี5ชั้น แล้วปู่สิงห์รับ ถึงกับมือลุบลงไปเลยมันหนักจริงๆถ้าให้พูดถึงนะ ประมาณ 10-20 กิโลได้เลย หนักมากๆและปู่สิงห์ต้องอืด เหมือนกับตัวเองต้องยกกระสอบข้าวครับ และปู่สิงห์ก็ ให้พร ให้พรเสร็จ ผู้หญิงคนนั้นไม่ไปไหนนั่งอยู่หน้ากุฏิของปู่สิงห์ จนปู่สิงห์ไม่กล้าเดินออกไปนอกศาลา ไม่กล้าเดินออกนอกกุฏิ รู้ไหมนะครับว่าทำไมปู่สิงห์ถึงไม่กล้าเดินออกไป ปู่สิงห์ยกปิ่นโต ออกไปไม่ได้มันหนักปู่สิงห์ก็เลยนั่งอยู่หน้ากุฏิตัวเอง สุดท้าย พระเขาตีระฆัง ทีกองครับปุ้งปุ้งปุ้งฉันข้าว ปู่สิงห์ก็ยังนั่งอยู่กุฏิของตัวเองโดยที่ว่าถือปิ่นโต5ชั้นครับไปไม่ได้มันหนัก สุดท้ายปู่สิงห์ก็เลยต้องจำใจ เอาปิ่นโตครับแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้น แล้วก็บาตรของปู่สิงห์ที่ว่าบิณฑบาตมาเอามาฉัน แต่ปิ่นโตที่ว่าผู้หญิงนำมาครับ รู้ไหมครับมันเป็นอะไร มันเป็นทองครับเป็นทองแบบเป็นก้อนหินน่ะ เป็นก้อนหินก้อนหินก้อนหินทั้ง5ชั้นเลย มันไม่ใช่กับข้าว แต่มันหอมมาก มันหอมเหมือนกับต้มปลาคอ มันหอมเหมือนกับต้มปลากด มันหอมเหมือนกับแกงเห็ด หินที่กลายเป็นทองมันหอมเหมือนกับกับข้าว แต่ปู่สิงห์ กินไม่ได้ ทำไมมันถึงหนักสุดเพราะว่ามันกลายเป็นทอง ทองทั้ง5ชั้นเลยครับ ทองทั้ง5ชั้นเลย แล้วปู่สิงห์สุดท้าย ปู่ก็เลยนั่งแค่มอง ในปิ่นโต5ชั้นที่เหลืองอลามด้วยทอง แล้วปู่สิงห์ก็ฉันกับข้าวที่ว่า ปู่สิงห์ไปบิณฑบาตมา ปู่สิงห์ ฉันเสร็จ แล้วปู่สิงห์ก็ได้เททองครับอยู่ในปิ่นโตออกเพราะว่าต้องเอาปิ่นโตคืนให้กับโยมไปปู่สิงห์ก็เททองใส่บาตรตัวเองครับใส่บาตรตัวเองแล้วก็เอาปิ่นโตครับเรียบเรียง5ชั้น ยกให้กับผู้หญิงคนนั้น ตอนที่เทเนี่ยมันก็หนักมากหนักมาก พอเทเสร็จก็เอาปิ่นโตจัดเรียง5ชั้น ให้กับผู้หญิงคนนั้นไปเหมือนเดิมมันก็เบา แล้วผู้หญิงก็กราบ แล้วก็ทิ้งท้าย ลุกเดินออกไป สวยมากปู่สิงห์บอกว่าสวยมากๆถ้ากบนาเห็นนะกบนารักตายเลย ยังมีการมาบอกกับผมอีก <laughs> คือเพิ่นบอกว่า สวยแบบสวยแบบโอ้ยสวยมากๆเลย แล้วตอนที่ว่าเดินออกไปครับปู่สิงห์บอกว่า ตรงที่ว่าผู้หญิงคนนั้นคือนั่งน่ะ ไม่ใช่ปูน ไม่ใช่แผ่นไม้ไม่ใช่กระดานแต่ว่าเป็น ดินทั่วๆไปดินทรายแหละที่ว่าผู้หญิงคนนั้นนั่ง แล้วมันกลายเป็นตัวเลขที่ว่าเขาลูกเสร็จมันกลายเป็นตัวเลขที่ว่าปู่สิงห์เห็น ปู่สิงห์เห็นตัวเลขก็คือ697 697นี่คือปู่สิงห์เห็น ในรูปครับ ไม่ใช่ในรูปคือในรอย ในรอยที่ว่าเป็นในรอยครับ ปู่สิงห์เห็นคือ697 อย่าลืมครับปู่สิงห์เป็นคนที่ว่าชอบเลข3ตัว แต่ถ้าซื้อขึ้นก็ต้องเป็น698แต่ถ้าเขาเป็นผีหรือเป็นนางฟ้ามันก็ต้องเป็น690นี่คือคำพูดของปู่สิงห์ ลอยตรงที่ว่าผู้หญิงนั่งทับ เป็น697ปู่สิงห์ปู่ชอบเป็นคนที่ว่าซื้อขึ้นซื้อลง ชอบเลข3ตัว หรือจะเป็น698หรือจะเป็น690ถ้าหากว่าเขาเป็นผีหรือว่าเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าต้องเป็น90นะครับ หรือจะเป็น696ซื้อลง ก็ไม่รู้สิเนาะครับแล้วแต่ว่าปู่สิงห์แกบอกว่าสวยมาก กบนาตัวเห็นนี่ตุ้มมักเลยแหละว่าสัน <laughs> ผมก็ไม่ได้เห็นเนาะผมก็ไม่ได้ฝันครับแต่ว่าปู่สิงห์ท่านบอกว่าท่านรับบาตรมาเนี่ยคือรับอย่างนี้ครับรับปุ๊บมันตกปุ๊บมันสิมันหนัก แล้วก็ตัวเองจะไปฉันข้าวอยู่ที่ศาลาไปไม่ได้เพราะว่ายก ปิ่นโตไปไม่ได้มันหนักนะหนัก ไปไม่ได้มันหนักมากแล้วสุดท้ายปู่สิงห์ก็จำใจต้องนั่งฉันอยู่ตรงนั้นแหละบัดพ่อเปิดปิ่นโตออกมา ทั้ง5ชั้นมันกลายเป็นก้อนหินเป็นทองเป็นทองเป็นทองทองนั่นแหละแต่ก้อนทองน่ะมันหอมเหมือนกับต้มปลาช่อนต้มปลานิลต้ม เหมือนกับแกงเลยครับมันหอมมากแต่ก็กินไม่ได้ ปู่ก็ฉันแค่บิณฑบาตตรงที่ตัวเองบิณฑบาตมา แล้วก็ฉันเสร็จปุ๊บก็เอาปิ่นโตเปล่าๆให้เขาคืน เอาทองใส่บาตรตัวเอง แล้วก็ผู้หญิงก็ลุกขึ้น มันกลายเป็นรอยตัวเลขคือเห็นเลขคือ697นะครับคือความฝันของปู่สิงห์ ลองพิจารณาดูครับ ความฝันแปลกๆใครได้ฟังคลิปนี้อยู่อาจจะแปลกก็ได้ครับแปลกก็ต้องที่ว่าถ้ากบนาได้เห็นในความฝันนะกบนามักตายเลย <laughs> เอาอีกแล้วนะปู่เนาะคือความฝันก็เป็นเพียงแค่ความฝันนะครับเนาะลองพิจารณาบ้างครับ16พฤศจิกายน67กราบขอบพระคุณปู่สิงห์มากๆครับที่ว่า ได้เอาตุ้มกับผมไปอีกชุดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้คือตุ้มของผมใกล้จะหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอให้ทุกครับโชคดีมันหมานขอบคุณทุกท่านครับผม